ธนาคารอาคารสงเคราะห์ขยายเวลาความช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบการสินเชื่ออพาร์ตเมนต์และเป็นลูกค้าเดิมที่อยู่ระหว่างใช้มาตรการที่ 19 หรือ M19 ซึ่งจะสิ้นสุดระยะเวลาความช่วยเหลือในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ที่ยังไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ให้กับธนาคารได้ตามสัญญากู้เงินให้ได้รับความช่วยเหลือต่ออีก 6 เดือนหรือตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 โดยให้ทำการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ย70%ของเงินงวดผ่อนชำระตามสัญญากู้เงินและลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จากผลิตภัณฑ์สินเชื่อประกาศที่ผู้กู้ใช้อยู่ลงอีก0.25% ต่อปีทั้งนี้ลูกค้าสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการและยื่นเอกสารหลักฐานรายได้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ได้ที่ธอส.สำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 1-30 มิถุนายน 2566 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ